อันนี้เห็นไหมครับว่าบอสไม่อยู่ในจอนะครับแต่ผมยิงอยู่อันนี้คือการยิงฟรีแบบที่แท้ true เลยนะฮะ อ้าว MVP เด้งบอสตายเรียบร้อยครับถอดเสื้อผ้าใส่ปืนกระบอกเดียวก็ได้เราถอดเสื้อผ้าดีกว่า พูดแล้วก็ทำเลยนะฮะเดี๋ยวถอดเสื้อผ้าใส่ปืนตัวเดียวให้ดูครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับอาชีพ Rebel นะครับวันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับของอาชีพ Rebel กันซึ่งนั่นก็คือการนำ Rebel เนี่ยมาลง Cen Lab นะครับ จริงๆแล้วเป็นอาชีพที่ขี้โกงมากๆเลยเพราะว่าตัวเราเนี่ยมีเทคนิคพิเศษในการยืนยิงบอสฟรีนั่นเองนะครับผมไปดูกันดีกว่าว่าเราทำยังไงครับ ในการลง Cen Lab นะครับผมตรงนี้จะเป็นตัวที่ NPC ให้โจทย์เลขกับเรานะครับมันจะเป็นโจทย์เลขฐาน2นะครับเริ่มจากด้านขวาสุดเลยก็คือเริ่มที่เลข1 2 4 8 16 32 64 แล้วก็128นั่นเองนะครับ เราจะนำตัวเลขเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นเลขที่ NPC ต้องการแล้วก็จะเปิดประตูเข้าไปในห้องถัดไปนั่นเองครับ พอเข้ามาถึงแล้วนะครับผมให้เราเดินมาที่กลางห้องนะครับให้แสงเนี่ยมันขึ้นที่ NPC แล้วเราจะเดินมาที่ตำแหน่งพิเศษของเราตรงนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่76 77 ช่องนี้เลยนั่นเองนะครับมันเป็นตำแหน่งที่แบบ perfect มาก มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นบอสที่เกิดบริเวณด้านขวาบนนะครับผมดูนะด้านขวาบนบริเวณเมาส์ตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เราจะสามารถเห็นบอสได้แต่บอสจะมองไม่เห็นเราแล้วเราเนี่ยจะสามารถยิงบอสได้โดยที่บอสไม่โจมตีเรานั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่ายิงฟรี e-sport นั่นเองนะครับผมเป็นตำแหน่งที่ easy มากมันไม่ใช่การโกงเกมนะมันเป็นการใช้ระยะยิงของ Rebel ให้เป็นประโยชน์นะครับ สิ่งสำคัญเลยครับผมในการทำ จุดเนี้ยนะฮะก็คือพยายามทำ ASPD ให้ได้193นะครับผมมันจะเป็นการล็อกฮิตบอสไปในตัวด้วยทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถเดินได้แต่ Rebel เราเนี่ยจะมีทั้ง2อย่างนะก็คือ 2 in 1 1 ยิงนอกระยะการมองเห็นของบอส 2 ทำล็อกฮิตบอสนะครับล็อกฮิตบอสคือการยิงบอสทำมุมเฉียงแล้วบอสจะไม่สามารถเดินได้นั่นเองนะครับในที่เนี้ยเราจะมีแบบ2อย่างเลยนะโดยเฉพาะการยิงไกลๆเนี่ยได้เปรียบมากครับ พอมาเริ่มนับ5 4 3 2 1เนี่ยตอนเนี้ยให้เรากด Horse Barrel ไปเลยครับผมเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนยิงบอสแล้วพอบอสมาก็แค่คลิกครับเห็นไหมครับว่า easy แค่ไหน บอสตัวแรกตายแล้วครับบอสยังไม่ทันได้เดินเลย easy ครับ มาเดี๋ยวเราดูตัวถัดไปครับว่าตัวอะไรจะมา มาดูกันในส่วนของไอเทมนะครับผมไอเทมสำคัญเนี่ยจะเป็น costume ส่วนหัวนะครับเป็น off key หมดเลยนะครับ3ส่วนส่วนปีกเนี่ยผมใส่ ASPD นะครับ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเราจะใส่อะไรก็ได้แต่ผมอยากเน้นเป็น Beverly Black ใส่การ์ด Petal นะครับผมก็คือเจ้าการ์ดกระรอกนั่นเองครับผมบวก crit damage นะ ซึ่งอันเนี้ยดีมากทำให้เรายิงแรงส่วนรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็นเทมลัก EA Lucky Day แต่ถ้าเกิดอยากเอาแรงเนี่ยจะเป็น EA Hawkeye นะครับผมส่วนหมวกอันนี้ ผมใส่เป็น หมวกชิปกัปตันการ์ดดาร์พิคูล่าครับบวก Attack 10 นะครับ หรือจะใส่ General ก็ได้ บอสจะออกแล้วครับตัวที่ 2 รอดูตัวอะไร อ่ะ5 4 3 Hot Barrel ครับ เตรียมยิง ยิงครับ เห็นไหมครับผมว่าบอสมันไม่โจมตีเรานะทั้งที่เรายิงบอสเห็นไหมครับอันนี้คือยิงฟรีเลยอ่ะบอสตายเรียบร้อยครับง่ายครับต่อให้จะเป็นพวกบอสโหดๆเราก็ทำได้นะครับปืนนะครับผมใช้ Crimson Rose นะครับใส่การ์ด2 White Knight แต่จริงๆแล้วอ่ะผมจะแนะนำเป็นการ์ด HH ดีกว่านะครับอันเนี้ยผมบอกตรงๆว่าผมใส่การ์ดผิดนะครับเพราะใส่การ์ด HH เนี่ยจะได้ความแรงเวลากด Hot Barrel มามากกว่าครับเพราะความแรงในการคำนวณแบบ ตีไกล REA นั่นเองจะคำนวณได้เป็น Final Damage ครับแล้วเอาไปคูณความแรงจะสูงกว่านะครับมาอันนี้ผมจะลองถอดรองเท้าเทมลักออกนะมาบอสจะออกแล้วครับ รอดู กด Hot Barrel ครับ มาครับ ยิง อุ้ยลืมใส่ลูก โอเคครับอ่ะเอ๊ะจริงๆตอนนี้เรายิงบอสอยู่นะแต่บอสมันเดินออกไปนอกจอครับอ่ะอันนี้บอสหลุดแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงหาบอสก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว ยิงครับ เห็นไหมครับว่า damage หายไปเยอะมากแต่ถ้าเกิดเรากดใบธาตุไปอีกอะเราชนะธาตุหรือใส่เจาะเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะยิงได้แรงกว่านี้อีกนะครับเห็นไหมครับว่า อ่ะเดินหลุดอีกแล้ว เราจะทำการเดินหาอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยบอสมาเห็นไหมถ้าบอสมาเราต้องโดดหนีนะอันนี้ผมกดใบไฟแล้ว โอเคครับหามุมครับ ผมใช้มุมเดินนะมุมเฉียงครับด้านขวาบนนะครับ อ่ะอันนี้เห็นไหมครับว่าบอสไม่อยู่ในจอนะครับแต่ผมยิงอยู่อันนี้คือการยิงฟรีแบบที่แท้ true เลยนะฮะเพราะระยะยิงของ Rebel อะอยู่นอกระยะการมองเห็นของจอเราอันนี้คือบอสเดินไปไหนไม่รู้นะ แต่เรายิงอยู่เห็นไหมครับว่า ง่ายครับอ้าว MVP เด้งบอสตายเรียบร้อยครับ เสร็จ easy จบแล้วครับผมกับการยิงบอส Cen Lab นะครับอาชีพเราควรเล่นนะครับ Rebel ถอดเสื้อผ้าใส่ปืนกระบอกเดียวก็ได้เราถอดเสื้อผ้าดีกว่า พูดแล้วก็ทำเลยนะฮะเดี๋ยวถอดเสื้อผ้าใส่ปืนตัวเดียวให้ดูครับผมไม่ใส่อะไรแล้วนะอันนี้คือแก้ผ้าแล้วนะเดี๋ยวอนาคตจะแก้ผ้าผมนี้อีกอย่าหาว่าป้ายยาเลยครับอันนี้ถือว่าเล่นง่ายครับผมเป็นคนขี้เกียจเล่น เฮ้ยลืมกดฮอตแป๊บนึง ปรับ ยิงมิดว่ะแป๊บนึงตายห่าแล้วขอกดยานิดนึงครับนี่ผมยิงบอสอยู่นะ ผมยิงบอสอยู่นะแต่บอสมันเดินไปแล้วครับ นี่ผมยิงบอสอยู่แต่บอสมันเดินไปไหนแล้วไม่รู้นะ บอสโดนบอสโดน ไปโดนอยู่แถวไหนไม่รู้แหละแต่มันโดนยิงอยู่ อันนี้คือบอสไม่โดนละ หลุดละ เฮ้ย ใจเย็นน้องเพื่อน ยิงมิดอ่ะ โอ้ยมันฟรีเท่าไหร่วะเนี่ย วงไหนปากกามาวงใช่ แค่บอสเนี่ยมันยิงมิดเฉยๆ ทำไมต้องสรรหาทำอะไรแปลกๆด้วยเนี่ยกินน้ำรองได้เลยตีบอสอ่ะ ยิงดอกละพันนะ น่ารัก damage แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แค่ดำใส่ของเยอะๆมันแค่จบบอสเร็วขึ้นเฉยๆครับ เห็นไหมว่าสายฟรีก็อยู่ได้ Rebel อ่ะ ใครบอกว่า Rebel ลงโหจะทำของลง Cen Lab มาล่าการ์ดบอสใบละเป็นแสนใช้เงินเยอะแยะไม่ต้องใช้ ยิงต่อยิงต่ออ้าวกระตายเฉยเลยอะนะ ตายแล้วก็แค่นี้ครับ easy ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ